กล้องติดรถยนต์ DDPAI MINI Pro ภาพคมชัด เป็นผู้หญิงก็ติดตั้งเองได้ใช้งานง่าย ไม่ต้องง้อคุณผู้ชาย
สวัสดีค่ะกล้วยรีวิววันนี้กลับมาอีกแล้วค่ะกล้วยเชื่อว่าทุกวันเนี้ยหลายๆคนเลยนะที่ใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนมากกว่า 40% ของวันค่ะโดยเฉพาะคนที่อยู่เมืองกรุงเนี่ยแค่ตอนขับรถไปทำงานตอนเช้าหรือว่าตอนเลิกงานตอนเย็นเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตขับรถกลับบ้านเนี่ยหลายชั่วโมงเลยแล้วบางครั้งเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้หรือบางทีอ่ะเราแค่ไปจอดรถข้างทางซื้อของรถก็มาเฉี่ยวโดยที่เราอ่ะจอดรถไว้เฉยๆกลับมาอีกทีเอ้าใครชนละเนี่ยและนี่คือ item ที่ทุกคนที่มีรถยนต์ควรจะมีได้แล้วและนี่คือกล้องติดรถยนต์ DDPAI รุ่น mini Pro หลายๆคนเนี่ยก็กังวลนะคะว่าซื้อกล้องติดรถยนต์มาแล้วเนี่ยจะติดตั้งยากหรือเปล่าต้องเอาไปให้ที่ร้านติดตั้งหรือเปล่าแล้วยังต้องเสียค่าติดตั้งให้กับทางร้านอีกแต่จะบอกว่า DDPAI รุ่นนี้นะคะติดตั้งง่ายมากๆค่ะเป็นผู้หญิงก็ติดตั้งง่ายค่ะเดี๋ยวกล้วยจะทำให้ดูอุปกรณ์ที่เขามีมาให้ในกล่องนะคะก็มีตัวกล้องติดรถยนต์มีสายไฟแล้วก็ตัวแปลงตัวนี้จะต่อเข้ากับที่จุดบุหรี่บนรถยนต์นะคะแล้วก็จะแปลงออกมาเป็นพอร์ต USB ให้เรา
ตัวกล้องเป็นสีดำด้านมีการเคลือบเพื่อให้ทนต่อการสึกหรอและทำความสะอาดง่าย กล้องหมุนได้ 330 องศาทำให้เหมาะกับรถทุกคัน และทำให้เราปรับมุมมองการมองเห็นได้ ความละเอียดของภาพระดับ Ultra HD มาพร้อมไมค์ที่สามารถจับทุกเสียงที่เกิดขึ้นในเวลานั้นได้ และที่สะดวกมากกว่านั้นคือเราสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชันได้เลย
ตัวกล้องจะไม่มีจอนะคะจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากในคู่มือก่อนค่ะซึ่งข้อดีของการไม่มีจอบนกล้องนะคะทำให้มันไม่เกะกะค่ะแล้วอีกอย่างคือมันไม่บังทัศนวิสัยในการมองเห็นค่ะแล้วไม่มีกล้องเนี่ยเราจะดูยังไงเราดูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะไม่ว่าจะดูย้อนหลังหรือว่าจะดูแบบ real time แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้อย่างน้อยทุกคนก็จะต้องมีมือถือพกติดตัวอยู่แล้วอย่างน้อยก็คนละเครื่อง
สำหรับการติดตั้งก็ง่ายมากเลย แต่ก่อนที่จะเอาไปติดตั้งที่รถเนี่ยอย่าลืมใส่ memory card ก่อนนะคะ ใช้ผ้าแห้งทำความสะอาดพื้นผิวที่ต้องการจะติด ลอกสติกเกอร์ออกหลังจากนั้นก็ติดบนกระจกได้เลย แล้วก็ปรับมุมองศาที่เราต้องการ เสียบปลั๊กเข้ากับตัวเครื่องและเพื่อความเรียบร้อยของสายไฟเพื่อนๆสามารถสอดเข้าไปบนเพดานแบบนี้ และตรงด้านข้างก็สามารถเก็บเข้าไปในเสา A ได้ค่ะ
เมื่อเสียบปลั๊กครั้งแรกนะคะทีนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันค่ะกดเชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ได้เลยให้เพื่อนๆกดเลือกไม่มีเครื่องบันทึกหน้าจอนะคะระหว่างเชื่อมต่อกับแอปเนี่ยก็อย่าลืมว่าเราได้เปิดเครื่องไว้แล้วนะการเปิดเครื่องนะคะเราก็แค่บิดกุญแจรถเท่านั้นเองค่ะ
กดเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลย ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยทางระบบใส่มาให้อยู่แล้ว และตอนนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูกล้องนะคะก็แค่เปิดแอปพลิเคชันง่ายๆแค่นี้เองค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราขับรถเนี่ยจริงๆก็ไม่ต้องดูกล้องนะทุกคนตอนนี้กล้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะจะบอกว่ากล้องมันไม่ delay เลยค่ะ
ซึ่งจากตรงนี้กล้วยทดสอบให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าความเสถียรของ Wi-Fi กับกล้องเนี่ยเสถียรมากๆค่ะ ภาพที่โชว์ในกล้องตรงกับที่รถวิ่งผ่านเลย real time สุดๆ
กล้วยว่าแบบเนี้ยก็ดีนะ กระจกโล่งๆเลยไม่ต้องมีอะไรมาบังตา คือเมื่อกี้ตอนที่กล้วยขับรถกลับมานะทุกคนมันมีการกระแทกค่ะ แล้วกล้วยก็ได้ยินเสียงตัวกล้องตัวนี้นะคะ ถ่ายรูปไว้ให้ค่ะทุกคนทีนี้เดี๋ยวกล้วยจะทำให้ดูนะว่าถ้าหากว่ารถมีการกระแทกนะคะ กล้องจะจับเซ็นเซอร์จะมีเสียงแบบนี้ค่ะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในแอปพลิเคชันเป็นยังไง ตรงนี้นะคะให้เรากดเข้าไปที่ฉุกเฉินตรงนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็กดที่ตรวจสอบ ทุกคนดูนะคะเมื่อกี้ที่ทุกคนได้ยินเสียงถ่ายภาพนะ กล้องก็จะถ่ายภาพแบบนี้มาให้เราเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะยังมีวิดีโอระหว่างทางที่เราขับรถกลับมาด้วย ได้ยินไหมเพราะว่าเมื่อกี้รถกล้วยกระแทกขับรถลงหลุมค่ะ
การดูย้อนหลังนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยไม่ต้องไปหาไฟล์ให้ยุ่งยาก และตรงนี้เราก็สามารถที่จะขยับไทม์ไลน์ได้ค่ะ ส่วนจุดสีแดงๆที่เพื่อนๆเห็นคือภาพถ่ายฉุกเฉินตอนที่กล้องจับภาพไว้ให้เราตอนที่รถโดนกระแทกค่ะ และถึงแม้จะเป็นวันที่ฟ้ามืดฝนตกหนักนะคะ ภาพที่ได้จากวิดีโอเนี่ยก็ยังคงคมชัดเหมือนเดิมเลยค่ะ
ซึ่งกล้วยว่ามันสะดวกมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวกล้องรุ่นเก่าเนี่ย เราจะต้องมานั่งไล่หาไฟล์ทีละตัว แล้วก็จะต้องมาดาวน์โหลดลงว่าเราจะใช้ตัวไหน แต่อันนี้เราสามารถที่จะกดดูเลือกได้เลย แล้วก็กดดาวน์โหลดลงมาสู่เครื่องของเราได้เลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย แล้วเราต้องการที่จะส่งภาพบันทึกเหตุการณ์พวกนี้นะ เราก็สามารถที่จะส่งผ่านทางไลน์ไปให้คุณตำรวจหรือว่าประกันได้เลย ไม่ต้องคอยไปเอาการ์ดเนี่ยไปดาวน์โหลดรูปลงคอม โอ้โห ขั้นตอนเยอะแยะวุ่นวายเลยค่ะ
และอีกหนึ่งประโยชน์ที่กล้องสามารถหมุนได้ 330 องศานะคะทำให้เราสามารถหมุนมุมกล้องกลับมาในห้องโดยสารได้ค่ะ กุ้ยก็แนะนำว่าถ้าไม่อยากให้กระจกมองหลังบังเนี่ย ก่อนติดก็ดูมุมดีๆก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูคลิปจากกล้องในเวลากลางคืนกันบ้างดีกว่าค่ะ ตรงนี้เป็นที่ที่มีแสงน้อยนะคะ ภาพก็ยังคมชัดตัวหนังสือเล็กๆ ก็ยังเห็นชัดค่ะ และนี่คือคลิปตอนกลางคืนที่มีฝนตกที่มีแสงน้อยมากๆค่ะ ก็ยังถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ทีนี้กุ้ยก็เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะกังวลด้วยแดดของเมืองไทยที่ร้อนมากๆเนี่ย แล้วตัวกล้องติดรถยนต์ก็ติดกับกระจกรถขนาดนี้ ใช้ไปนานๆโดนความร้อนเยอะๆ แบตจะระเบิดหรือเปล่า จุดนี้ก็หมดห่วงได้เลย เพราะแบตเตอรี่เป็นแบบ super capacitor ทนความร้อนได้สูงถึง 70 องศา จะจอดรถไว้กลางแจ้งก็ไม่ต้องกลัวแบตระเบิด แบตเตอรี่ไม่มีการเปลี่ยนรูปหรือมีการซึมของแบตแน่นอน ที่สำคัญยังยืดอายุของแบตเตอรี่อีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะ รีวิวกันให้ดูแล้วกับกล้องติดรถยนต์ DDPAI รุ่น mini pro ตัวนี้ ใช้งานง่ายติดตั้งง่าย ผู้หญิงก็ติดตั้งเองได้ ราคาเบาๆ คุณภาพก็อย่างที่รีวิวให้ดูเลย แบบนี้ถูกใจเพื่อนๆกันไหมคะ ใครอยากได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอจนมาถึงตอนนี้ ถ้าหากว่าชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะคะ และตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งช่องทางให้ได้ติดตามกันนั่นก็คือ TikTok อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ